สวัสดีจ้า เดี๋ยวมื้อนี้ก็ไปเที่ยวอีกแล้วเนาะจ้ะเนาะ ตอนนี้ก็กำลังนั่งรถไฟนะจ๊ะที่จากลอยต้นบรุนเนนนะจ๊ะที่จะขึ้นไป Wengen เพื่อที่จะไปขึ้นภูเขาไปเล่นสไลเดอร์คือเก่านะจ๊ะ ช่วงนี้มันก็เป็นช่วงของ holiday ของคนแถวนี้เนาะจ๊ะเพราะฉะนั้นมันก็ช่วงนี้ก็คนจะหลายแหน่ มาฮอดสถานีรถไฟของ Wengen แล้วเนาะจ๊ะแล้วก็จะพากันไปหาห้องพักเนาะจ๊ะ ที่ได้จองไว้อะนะ ก็ไกลเติบอยู่นะที่ได้ย่างแต่ก็ย่างดู๋ๆก็โอเคอยู่ทางย่าง เดี๋ยวก็เบิ่งบรรยากาศข้างในโรงแรมเนาะจ้ะก็ดีดีจ้ะเขาเจ้าจัดงามงาม บางมุมบางหม้องก็ cozy ดีบางมุมก็สวยอะจ้ะสวย และด้านนอกก็เปิดประตูออกมาก็จะเห็นวิวข้างนอกดีดีจ้ะ ตอนนี้ก็ ขอสั่งอาหารเบาๆในโรงแรมกินก่อนนะจ๊ะเพราะว่าจะเพิ่งมาพากันมาถึงแล้วก็จะพากันออกไปเล่นสไลเดอร์เลย